สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิว Amazfit นะครับผมนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ของค่าย Xiaomi นะครับผมเป็นยี่ห้อย่อยเป็น Amazfit วันนี้จะมารีวิวนาฬิกาสมาร์ทวอทช์ในราคาพันต้นๆนะครับผมได้แก่ Amazfit Bip Lite นะครับผมที่เปิดตัวมาประมาณปีกว่านะครับ แล้วก็ที่เปิดตัวมาสดๆร้อนๆจะเป็น Amazfit Neo นะครับหรือ Amazfit Neo นะฮะ ที่เปิดตัวมานะครับก็อันนี้ ความแตกต่างนะครับอย่างแรกคือดีไซน์นะครับผมดีไซน์ออกมา ฝั่งซ้าย Neo นะครับผมฝั่งขวาจะเป็น Amazfit Bip นะครับจะเป็นตัวนี้จะเป็น Amazfit Bip Lite นะครับผมไม่ใช่ Amazfit Bip เฉยๆนะฮะ ความต่าง2ตัวนี้นะครับผมก็ ดีไซน์นะครับอย่างแรก นะครับนี่จะเป็นคิดง่ายๆจะเป็นสมาร์ทวอทช์แบบ wristband นะครับหรือว่า แบบ ใส่รัดข้อมือได้มากกว่านะครับสำหรับ Amazfit Neo แล้วก็สำหรับ Amazfit Bip Lite นะครับจะเป็นในส่วนของ Smart Watch นะครับผม ราคาก็อันนี้ประมาณพันปลายๆนะครับผมตอนนี้คือพันต้นๆนะครับผมราคาอันนี้จะแพงกว่านิดหนึ่งนะครับ ว่าฟังก์ชันมัน หลากหลายกว่านะครับผมแต่ว่าที่ผมมา รีวิว2ตัวนี้เพราะว่าราคามันไล่เลี่ยกันนะครับ แล้วก็รูปทรงมัน สี่เหลี่ยมทั้งสองนะครับผมแต่ว่า ไม่มี GPS ทั้งสองนะครับผมถ้าเป็น Bip เฉยๆมี GPS นะฮะนี่เป็น Bip Lite นะครับผมเพราะว่าราคามันไล่เลี่ยกันนะฮะ สำหรับใครที่ชอบ ดีไซน์นะครับผมก็แนะนำให้เลือกตัวที่ท่านชอบนะครับผมนี่ผมจะมาสเปค ความแตกต่างนะครับผม อย่างแรกนะครับผมที่ เมื่อ ผมจะมาพูดในส่วนของ ที่เหมือนกันก่อนนะครับผมอย่างแรกคือไม่มี GPS ทั้งสองนะครับผม อันที่สองก็คือแบตเตอรี่ที่อึดนะครับผมทั้งสองรุ่นนี้จะเป็นแบตเตอรี่ที่อึดนะครับผม แล้วก็ อันดับที่3นะครับในส่วนของการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนะครับ มีทั้งสองแล้วก็วัดก้าวเดินนะครับผมแล้วก็มีในส่วนของ การ เตือนนะครับผม แจ้งเตือนข้อความต่างๆนะครับผมแล้วก็ตั้งนาฬิกาปลุกทั่วไปได้หมดนะครับแล้วก็มี จอที่มันติดตลอดนะครับผมทั้งสองรุ่นนี้นะฮะ ในส่วนของ ความแตกต่างนะครับผมก็หนึ่งเลยตัวนี้จะเป็นจอสัมผัสนะครับผม แล้วก็จะเป็นจอแบบ มีสีนะครับผมเป็นจอดิจิตอลแบบมีสีก็จะเป็นจอแบบขาวดำนะครับผมก็ตามสไตล์นะครับผม ในส่วนของ อะไรต่อไปในส่วนของการ แสดงผลนะครับผมนี้จะแสดงผลมากกว่านะครับเพราะว่ามัน เป็นสมาร์ทวอทช์นะครับผมมี status แล้วก็มีการจับ กิจกรรมได้หลากหลายนะครับผมแล้วก็มีสภาพอากาศนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าจอ Watch Face ได้ หลากหลายนะครับนี้สามารถอันนี้คือไม่สามารถเปลี่ยนหน้าจอได้นะครับก็ ลองพิจารณากันดูนะครับผมถึงราคามันจะไล่เลี่ยกันแต่ว่ามัน อันนี้คือหลักๆนะในส่วนของการใช้งานก็คือมันทนแล้วก็ดีไซน์มันออกแบบเหมือนนาฬิกาทั่วๆไปนะครับแต่ว่ามันแฝงโดย AI อัจฉริยะนะฮะก็ การชาร์จแบตนะครับผมแล้วก็เซ็นเซอร์จะมีขยะอันนี้จะมีในส่วนของขนาดที่ใหญ่กว่าแล้วก็2ตัวนี้ชาร์จแบตเป็นแบบ magnetic ทั้งสองนะครับผมคือชาร์จเลยแบบแม่เหล็กนะฮะ ในส่วนข้อแตกต่างอื่นๆก็มีในส่วนของการแจ้งเตือนที่อันนี้คือแจ้งเตือนจะมี ข้อความขึ้นเป็นลายลักษณ์อักษรนะฮะ มานี้นะฮะ นะครับ ส่วนอันนี้แจ้งเตือนแค่เสียงนะครับผมแล้วก็จะมีข้อความบวก1ข้างบนนี้เฉยๆครับไม่มีเราสามารถอ่านข้อความไม่ได้นะครับส่วนอันนี้นะครับ ก็ ลองพิจารณากันดูนะครับผมถ้าใครชอบดีไซน์ก็ ไม่พูดถึงเรื่องฟังก์ชันแค่ดีไซน์กับ ราคาก็ คลิปนี้ไม่มีประโยชน์นะฮะเพราะว่า มันดีไซน์มันต่างกันนะฮะแต่ว่าราคามันไม่ได้ต่างกันมากนะครับผมก็เลยจะมาเปรียบเทียบใครที่ลังเลว่าจะเอาแบบสมาร์ทวอทช์โดยตรงหรือว่าจะเอาแบบ กำไลข้อมืออัจฉริยะนะครับ ก็ หลักๆก็มีเพียงประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบก็อันนี้ก็ประมาณพันปลายๆนะครับอันนี้คือพันต้นๆนะครับผมก็แบตเตอรี่ จากที่ผมได้ทดสอบอันนี้อยู่ประมาณ20วันนะฮะนี่ประมาณนี้ที่ผมได้มา1สัปดาห์นะครับผมก็แบตเตอรี่ลดเหลือ นะครับเหลือประมาณ 83% นะครับ ก็ไล่เลี่ยกันนะครับผมสำหรับแบตเตอรี่นะฮะ ก็ ตัวนี้จะมีเสียงนะครับผมเสียงแจ้งเตือนส่วนนี้ไม่มีเสียงจะมีแค่ มอเตอร์สั่นนะฮะ ส่วนอันนี้จะมีเสียงแต่ว่าไม่มีมอเตอร์สั่นนะครับผมนี่คือข้อแตกต่างนะครับ ถ้าใครชอบแบบแค่สั่น มันจะมีข้อดีเวลาเราทำงานอยู่มันจะไม่รบกวนครับแค่สั่นเฉยๆนะครับส่วนอันนี้มัน ปิดได้แต่ว่ามันเวลาถ้าเราปิดแล้วมันไม่รู้ว่ามีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมอันนี้สำหรับ Neo นะฮะก็ ลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับสายนาฬิกาอันนี้มันเป็นแบบสายล็อกแบบนี้นะครับ มันสะดวกในการเปลี่ยนสายนะครับส่วนอันนี้มันต้องใช้ไขควงนะครับผม ก็นะครับ ใช้งานสะดวกก็อันนี้ก็สะดวกนะครับ สะดวกกว่า ว่ามันจอที่มันแสดงผลได้มากกว่านะครับผม แต่ว่าถ้าจะใช้งานลุยๆอันนี้ผมแนะนำกว่านะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยถ้า ไม่ได้ทำให้ลำบากนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ สวัสดีครับผม